จับตาพรรคประชาชน สานต่อการล้มล้าง ด้วยสามกองทัพ หลังจากที่ก้าวไกลได้ถูกสั่งยุบพรรคก็ได้มีการเปิดตัวพรรคประชาชนและแกนนำพรรคประชาชนอย่างเท้งณัฐพงษ์และไหมสิริกัญญาก็ได้แสดงจุดยืนว่าการเดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองต้องมีต่อไปพรรคก้าวไกลในนามพรรคประชาชนวางแผนอะไรไว้แบ่งหน้าที่กันอย่างไรวันนี้เจ็ดดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับพรรคก้าวไกลภายใต้ชื่อใหม่ว่าพรรคประชาชนได้แบ่งกองทัพในการเดินเกมล้มล้างการปกครองของประเทศไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนำไว้สองกองด้วยกันได้แก่กองที่หนึ่งสสถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเรียกว่ากลุ่ม Walking Dead ตุยแล้วไม่ไปผุดไม่ไปเกิดเพราะแม้จะไม่สามารถดำรงตำแหน่งใดๆได้แต่ยังสามารถแสดงความคิดเห็นแบบสุดโต่งชี้นำด้วยการใช้อารมณ์ที่รุนแรงโดยไม่ต้องพะวงกับการถูกตรวจสอบจริยธรรมสสได้แก่นายธนธรปิยบุตรและพันนิกาหรือนางอมรัตน์และล่าสุดที่ชาว Walking Dead หน้าใหม่เพิ่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองก็ได้แสดงบทบาทกันโดยทันทีโดยนายชัยธวัฒน์ได้ขึ้นปราศัยเวทีเลือกตั้งท้องถิ่นในวันที่ถูกยุบและได้พยายามสื่อสารให้ประชาชนเข้าใจผิดต่อสถาบันด้วยการพูดอย่างดุเดือดในคลิปว่า
คำก็จงรักภักดีสองคำก็จงรักภักดีแต่จงรักภักดีจนน้ำลายไหลเพื่อเอาตำแหน่งไปช่อฉนหาผลประโยชน์บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ซึ่งนายชัยธวัฒน์เองก็ทราบดีผู้ใดที่แอบอ้างสถาบันเพื่อทำการทุจริตฉ้อฉลก็จะถูกดำเนินคดีและลงโทษตามกฎหมายรวมทั้งโดนโทษจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองอีกด้วยต่อมานายปฏิพัฒน์อดีตรองประธานรัฐสภาก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์และนายปฏิพัฒน์ก็ได้นำเสนอเนื้อหาที่นายชัยธวัฒน์พูดออกมาการสื่อสารซ้ำครั้งนี้ทำให้ประชาชนหลงเชื่อและเกิดความเข้าใจผิดต่อมาตราหนึ่งหนึ่งสองและเข้าใจผิดต่อสถาบัน
แล้วคุณแล้วคุณเคยเห็นคนที่แบบคดีเต็มตัวไหมล่ะทุจริตคอร์รัปชันอ่ะแต่จงรักภักดีน้ำลายไหลเลยอ่ะ
อะไรนู่นนี่นั่น
และสำหรับ Walking Dead รุ่นแรกอย่างช่อพรรณิกาก็ย่ามใจถึงขนาดกล้าพูดว่า
ฝากทิ้งท้ายไปถึงผู้มีอำนาจนะคะ ว่าอย่าเพิ่งตายพวกเราเพิ่งเริ่ม
ทั้งหมดนี้คือภารกิจเบื้องต้นของกลุ่มก้าวไกล Walking Dead และในอนาคตอาจจะมีก้าวไกล Walking Dead เพิ่มเข้ามาอีกกว่า สี่สิบ คนจากคดีลงชื่อเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองกองที่สองของพรรคประชาชนก็คือสสที่ยังคงเหลืออยู่อีกหนึ่งร้อยสี่สิบสาม คนกลุ่มนี้จะเดินทัพเดินเกมอย่างเป็นทางการไม่เน้นเนื้อหาและอารมณ์ hardcore เหมือน Walking Dead กลุ่มนี้จะผลักดันแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยไม่ตั้งเป้าว่าจะทำให้เสร็จแค่เดินหน้าตามอุดมการณ์ให้สาวกและฐานเสียงไม่รู้สึกว่าก้าวไกลในร่างพรรคประชาชนหักหลังหรือเป้าหมายหลักคือผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมที่รวมคดีหนึ่งหนึ่งส เพื่อช่วยให้แกนนำอย่างธนาธรปิยบุตรและอีกหลายๆคนหลุดพ้นจากโทษจำคุกกองที่สามคือประชาชนเป็นที่มาของชื่อพรรคใหม่เพราะหวังจะใช้คำว่าประชาชนมาเปิดหน้าเดินชนกับสถาบันหรือใครก็ตามที่ปกป้องสถาบันเพื่อให้ฝ่ายตรงกันข้ามกลายเป็นผู้ที่ทำร้ายประชาชนและจะได้ใช้เป็นข้ออ้างในการเรียกร้องกับกองสนับสนุนจากต่างประเทศและกองที่สามนี้จะแบ่งออกเป็นกลุ่ม hardcore ซึ่งจะต้องสร้างขึ้นมาทดแทนกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีท่วมหัวจนต้องหลบลี้หนีภัยกันเกือบหมดคนที่เหลืออยู่ก็กำลังถูกดำเนินคดีนอกจากนี้ยังมีกลุ่มสนับสนุนจากต่างชาติซึ่งมีทั้งทุนทรัพย์มีอำนาจในการสร้างแรงกดดันต่อประเทศไทยติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิก